พวงมาลัยหกเหลี่ยมแบบนี้ จอโค้งมนแบบนี้ ก้านเกียร์เล็กๆแบบนี้ นี่คือรถ BMW จริงหรือเปล่า เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมหยาง BMW Product Genius จาก Millennium Auto และวันนี้ผมมายืนอยู่กับ BMW iX The New Electric Era Generation ใหม่ของรถไฟฟ้าจาก BMW ครับ และความเป็นมินิมอลมาก ๆ กับรถคันนี้ในหลาย ๆ ส่วนของการออกแบบนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีของรถคันนี้ซ่อนไว้ เราจะเรียกว่า Shy Tech นะครับ คือเป็นสิ่งที่ถ้ามองด้วยตาเปล่า จะไม่เห็นว่ารถคันนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง จนกระทั่งเราได้ใช้มันจริง ๆ วันนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันครับผม หลักการออกแบบของรถคันนี้นะครับใช้ชื่อว่า Monolithic Monolithic คือการออกแบบที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับ เราจะสมานเป็นเหมือนเป็นวัตถุประติมากรรม 1 ชิ้น 1 ก้อน ด้วยเส้นสายที่มีความคม และมีความโค้งมน ให้ความรู้สึกดุดันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ กับการออกแบบที่มีความชัดเจนและมีความโดดเด่นมาก ๆ จุดที่สำคัญมาก ๆ หรือเรียกว่า DNA ของ BMW นั้น เริ่มที่กระจังหน้าไตคู่นะครับผม หลายท่านต้องสงสัยว่าทำไมรถไฟฟ้าต้องมีกระจังหน้าใหญ่แบบนี้นะครับ สิ่งที่ BMW เราได้ใส่ลงไปถือว่าเป็นนวัตกรรมแรก ๆ ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เราจะมาดูกันอย่างกล้องหน้าคันนี้นะครับ กล้องหน้านี้เป็นกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งมองให้เห็นภาพนะครับ กล้องที่ถ่าย 1080p เนี่ยจะใช้ความละเอียดเพียง 2.1 ล้านพิกเซลก็เพียงพอ แต่ BMW เราออกแบบมาให้รถคันนี้สามารถขับแบบอัตโนมัติได้ การที่มีกล้องละเอียดแบบนี้จะเป็นความปลอดภัยในอนาคตระยะยาวครับ กระจังหน้าเราจะฝังเซ็นเซอร์ที่เป็นเรดาร์ด้วย เรดาร์คันนี้ปกติแล้วเราจะเห็นในรถทั่วๆไปคือเรดาร์ที่ฉายภาพแบบ horizontal นะครับ นั่นคือแนวราบเท่านั้น แต่ความลึกของคันนี้จะสามารถฉายภาพในแนวตั้งได้ด้วยนะครับ สามารถถ่ายเป็น vertical resolution ได้เป็นครั้งแรกในอุตสาหกรรมรถยนต์ และเรดาร์นี้ยังสามารถยิงภาพออกไปได้ไกลถึง 300 เมตรครับ การออกแบบภายในนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเราดูใกล้ๆ จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิด 3 มิตินะครับผม แน่นอนว่าในรายละเอียดของเซ็นเซอร์และเทคโนโลยีที่สูงขนาดนี้ ข้างหน้านี้ผิวสัมผัสที่เหมือนกระจกเนี่ยถ้าเราโดนหินหรือโดนวัตถุกระแทก มันจะเป็นรอยใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่า BMW เราได้เคลือบสารโพลียูรีเทนมานะครับ ซึ่งจะสามารถรักษาตัวเองได้เพราะเขามี self healing property นะครับ ถ้ารถโดนหินกระทบ เพียงแค่เอาความร้อนมาอัดใส่เพียง 5 นาที หรือว่าตากแดดภายใน 24 ชั่วโมง รถก็จะคืนสภาพได้นะครับ การออกแบบไฟหน้าแบบใหม่ให้มีความมินิมอลมากขึ้นนะครับผมนี่เป็นครั้งแรกที่เราทำให้ไฟเราเล็กลงนะครับ แน่นอนว่านี่คือก็เป็น DNA อย่างหนึ่งของ BMW ที่เราเรียกว่า BMW Twin Circular Headlight นะครับ ซึ่งในปัจจุบัน BMW iX คันนี้เราจะเรียกว่า Twin Headlight นะครับผม Blue Accent นี้บอกได้เลยว่านี่คือรถที่มีไฟ laser light จาก BMW นะครับผมสามารถส่อง High Beam ได้สูงสุด 650 เมตร และเราจะมาดูในส่วนของล้อรถยนต์กันนะครับว่านี่คือหนึ่งใน DNA ของ BMW อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Front Short Overhang นะครับผมที่สังเกตล้อคันนี้ด้วยนะครับจะออกแบบใหม่ด้วยล้อ Max ที่ออกแบบโดยเฉพาะนะครับผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยว่านี่คือล้อที่สามารถตัดอากาศและทำอากาศพลศาสตร์ได้ดีที่สุด ซึ่งลงตัวกับรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับผมและหน้ายางคันนี้ขนาด 22 นิ้วแน่นอนครับว่าในรถ Luxury แบบนี้ การที่ล้อยางมีขนาดใหญ่สิ่งที่ผู้โดยสารหลาย ๆ ท่านหรือผู้ขับกังวลแน่นอนคือ ห้องโดยสารจะมีเสียงดังหรือไม่ แน่นอนครับว่ารถคันนี้เราออกแบบมาพิเศษ ฉะนั้นเทคโนโลยีหนึ่งอย่างที่เราได้ยืมมาจากทาง Rolls-Royce ก็คือโฟมที่จะหนุนอยู่ในแก้มยางทำให้รถคันนี้ขับได้อย่างนิ่มนวลและสะดวกสบายครับ สังเกตเส้นสายและการออกแบบของรถคันนี้นะครับผมและ DNA ของ BMW หนึ่งอย่างที่หายไปนั่นก็คือ shoulder line แต่ไม่ต้องกังวลครับ รถคันนี้ออกแบบมาให้มีค่าสัมประสิทธิ์การตัดอากาศเนี่ยได้ดีมากๆ อยู่ที่ 0.25 CD เท่านั้น ซึ่งรถคันนี้การตัดอากาศเนี่ยดีเท่ากับ BMW 4 Series ของ BMW เลย เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถ SAV ขนาด 2.6 ตันที่หน้ากว้างขนาดนี้สูงขนาดนี้จะตัดอากาศได้ดีเท่ากับรถคูเป้เลย ด้วยพื้นที่ใช้สอยแบบ X5 หลังคาลาดลงแบบนี้ให้ความสูงใกล้เคียงกับ BMW X6 และหน้าตาที่มีความโดดเด่นเหมือน BMW X7 ทำให้การขับขี่คันนี้สนุกแน่นอนนะครับ สังเกต Hofmeister Kink ของ BMW iX คันนี้นะครับ เราจะไม่ได้ตัดลงไปตรงๆแล้ว เราจะมีเส้นสีดำยื่นออกมาแบบนี้ นี่คือ Legacy ของ BMW i นะครับ ถ้าทุกท่านได้กลับไปดู BMW i3 และ BMW i8 นะครับ เราจะได้เห็นว่าเส้นสีดำแบบนี้ Black Band แบบนี้จะครอบยาวมาถึงด้านหลัง ซึ่งนี่เป็น Legacy ของ BMW i ครับ กับท้ายรถของ BMW iX นะครับผม สังเกตไฟ L shape ที่เป็น DNA ของ BMW อีกหนึ่งอย่างนะครับ จะมีความ slim และมีความสวยงามมาก ๆ นะครับ เราเป็น Full LED ด้วยนะครับผม เทคโนโลยีตัวนี้ที่เราซ่อนอยู่ด้านในกล้องเราจะซ่อนไว้ในโลโก้แล้ว เราจะเรียกว่า Shy Tech หรือเทคโนโลยีขี้อายที่เราจะสามารถซ่อนเข้าไปอยู่ในจุดต่างๆ โดยที่เราจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้สังเกตดีๆนะครับผม ในโลโก้ BMW นี้จะมีกลไกที่สามารถยื่นออกมาและทำการล้างกล้องด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าท้ายรถ BMW iX คันนี้มีอะไรบ้างครับ ครับสังเกตได้ว่าท้ายรถคันนี้นะครับจะเปิดยกขึ้นมาทั้งชิ้น และนั่นหมายความว่าไฟเบรกจะมองไม่เห็นจากด้านหลังอีกต่อไป BMW ของเราเลยใส่ไฟหลังมาทั้งสองข้างแบบนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และเปิดมาจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้นะครับเราใช้ carbon fiber reinforced plastic นะครับที่จะมีความเหนียวแน่นและทนทานมากๆนะครับผมท้ายรถคันนี้เราสามารถพับเบาะได้แบบ 40 20 และ 40 นะครับสามารถ control ได้จากด้านหลังรถตรงนี้เลย นะครับตรงกลางสามารถแบ่งเป็น partition ได้นะครับผมสามารถใส่ของที่มีขนาดยาวได้เลย และเมื่อรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับความจำเป็นที่จะต้องใช้ท่อไอเสียก็ไม่มีอีกต่อไป เราจึงได้ใส่ diffuser เพิ่มเติมเข้ามาให้มีความแหวกอากาศได้ดีมากขึ้นทำให้รถคันนี้สามารถตัดอากาศได้ดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับการชาร์จไฟรถคันนี้นะครับตำแหน่งที่ชาร์จเขาจะอยู่ในจุดเดียวกับจุดเติมน้ำมันของ BMW นะครับซึ่งเราสามารถชาร์จด้วยไฟ AC ได้นะครับก็คือไฟบ้านเรานี่เองนะครับผมสามารถใช้ wall box ที่มีกำลังไฟ 7.4 กิโลวัตต์หรือ 11 กิโลวัตต์ก็ได้นะครับผมทำการชาร์จรถคันนี้มีขนาดแบตเตอรี่ 111.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ไฟที่มีขนาด 11 กิโลวัตต์จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ครับรถคันนี้เราได้รองรับ CCS หรือว่าหัวชาร์จที่เป็น DC ด้วยนะครับผมจะทำการ fast charge ได้ด้วยไฟกระแสตรงนะครับถ้าเราใช้ไฟ 100 กิโลวัตต์ในการชาร์จนะครับจาก 0 ถึง 80% จะใช้เวลาเพียง 56 นาทีเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าเราสามารถวิ่งได้อีกประมาณ 500 กิโล เพียงแค่เราไปแวะตามสถานที่ต่างๆ ปั๊มน้ำมันหรือว่าห้างสรรพสินค้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อภายในของตัวรถกันครับ และตอนนี้ผมก็ได้เข้ามานั่งในผู้โดยสารตอนหลังของ BMW iX นะครับ บอกได้เลยว่า นุ่มสบาย สวยงามมากๆ Headroom เหลือมหาศาลด้วยความที่รถคันนี้ไม่มีเฉดอีกต่อไปนะครับผมพื้นที่ด้าน Headroom เลยเหลือค่อนข้างมาก ส่วนตัวผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือเบาะที่ปรับสำหรับการขับขี่ของผมแล้วนะครับ สังเกตว่าเหลือมหาศาลมากๆนะครับผม พื้นที่ใช้สอยโปร่ง เพราะว่ากระจกของเราเนี่ยเป็นแบบใสนะครับผม ความ Shy tech หลาย ๆ อย่างของรถคันนี้นะครับผมรวมถึงอยู่ในจุด ISOFIX ที่ซ่อนไว้นะครับ ปกติเราจะเจอ Flip Cover ที่ต้องเปิด แต่ของเราแค่ทำการดึงสลัก ก็ทำการล็อกอย่างสวยงามในรูปแบบที่หรูหรามาก ๆ ครับผม เช่นเดียวกับเพลาด้านหลังนะครับผมด้วยความที่เราไม่จำเป็นอีกแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็จะโปร่งและโล่งนะครับ สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้เล็ก ๆ ได้นะครับ เพื่อความสะดวกสบาย เราจะได้ไม่ต้องมาวางบนเบาะหนังของเรานะครับ เพราะเบาะหนังนี้เป็นเบาะหนังที่ทำการฟอกด้วยสารที่สกัดมาจากใบมะกอกนะครับผมมีความรักธรรมชาติมีความ sustainability สูงมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีใด ๆ เลยนะครับในการซักฟอกหนังตัวนี้ของ BMW iX ความ sustainability หรือความยั่งยืนอีกหนึ่งอย่างของ BMW iX ก็คือไม้วอลนัทที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ไม้นี้เป็นไม้ที่ผ่านการรับรองจากองค์กร FSC นะครับหรือ Forest Steward Council ที่จะทำการควบคุมและทำการผลิตไม้อย่างนี้ที่มีความยั่งยืนที่สุดนะครับ ทุกต้นที่เราตัดเราจะทำการปลูกใหม่แน่นอน เป็นไม้เปิดตาที่ทำการไม่ได้ทำการขัดมันนะครับผมรวมถึง คริสตัล Swarovski นี้นะครับผมที่ดูเหมือนว่า iDrive นี้จะไม่สามารถเขียนได้แต่เราเขียนได้นะครับผมและนี่คือ Shy tech อีกหนึ่งอย่างที่บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ถ้าไม่สังเกตหรือไม่ได้ใช้งาน เราจะไม่รู้เลยว่าเขาสามารถทำได้นะครับผม ลำโพง Bowers Wilkins ของเรานะครับมีทั้งหมด 30 ตัว เป็นกำลังขับทั้งหมด 1,615 วัตต์ และที่เป็นเรื่องแปลกใหม่ที่สุดคือเราเป็นระบบ 4D ด้วย ความเป็น 4D คือเราจะมี digital shaker ในเบาะคู่หน้านะครับผมที่จะทำการสั่นสะเทือนด้วยโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่จดสิทธิบัตรโดย BMW เรียบร้อยนะครับเพิ่มความแม่นยำทำให้เสียงที่เขาเล่น เราจะได้รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนเป็นมิติที่ 4 ครับผมและอีกหนึ่งอย่างที่ใหม่มากๆในวงการรถยนต์คือ เราได้ใส่ลำโพงนะครับทั้งหมด 8 ลูกบนที่พักศีรษะทุกที่นั่งบนรถ BMW iX นะครับทำให้เสียงมีความลึก มีความเพราะและมีความชัดเจนที่สุดทั้ง Mid High และ Low แน่นอนครับว่าการออกแบบของรถ BMW iX ย้ำไปแล้วว่านี่คือรถที่ออกแบบด้วยความมินิมอล ฉะนั้นปุ่มหลาย ๆ ปุ่มนะครับจะถูกลด cluster ลงมาให้เหลือเพียงปุ่มที่จำเป็นเท่านั้น โดยปุ่มนี้นะครับถ้าเราต้องการปรับที่นั่งหรือเปิดเบาะนวด กดที่ function key ของเบาะนะครับ จอ center กลางจะเปิดโหมดที่ทำให้เราสามารถทำการแก้ไขได้แบบละเอียดที่สุดครับผมสำหรับ wireless charger นะครับสำหรับรถคันนี้เราได้วางไว้ข้างล่างนะครับผมและถ้าสังเกตดีๆ เราจะมี air vent สำหรับระบายความร้อนด้วย และความมินิมอลอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ ปุ่ม shortcut ตรงนี้เราได้หายไปแล้วนะครับ เราจะได้รวมทุกอย่างขึ้นมาอยู่บนจอ การปรับแอร์เราจะลดลงมาเหลือ cluster แค่เพียงการปรับอุณหภูมิเท่านั้น แน่นอนถ้าถามว่าแล้วถ้าอย่างนี้เราจะปรับความเร็วพัดลมยังไง รถจะมีระบบ Adaptive และก็ Automatic Climate Change นะครับ ซึ่งเราสามารถเพียงแค่เราปรับอุณหภูมิที่มีความ sharp นะครับ พัดลมเขาจะเร่งให้แรงทันที เพราะรถเขารู้ว่าเรานั้นร้อนนั่นเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำการปรับพัดลมเลย เพราะรถเขาจะรู้อยู่แล้วว่า โดยแบบนี้เขาจะมี AI นะครับ มีสำหรับ Machine Learning ถ้าเราทำแบบนี้รถจะรู้ว่าเขาควรทำตัวยังไงสำหรับจอนะครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งตรงกลางนะครับ จะเป็นจอละเอียดความละเอียดขนาด 200 พิกเซล per inch นะครับผมที่ละเอียดมากๆ เป็นจอกลางจะมีขนาด 14.9 นิ้ว เป็นจอ curve และยกสูงนะครับ จะเป็นมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับผม จอกว้างนะครับใช้งานง่ายมี personal assistant ที่เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับผม Close the sunroof กระจกก็จะทึบให้ทันทีนะครับผมสำหรับกระจกนะครับที่หลาย ๆ ท่านกังวลว่าจะมีความร้อนและแสงจะผ่านหรือเปล่า บอกได้เลยครับว่าไม่ เพราะว่ากระจกรถคันนี้ เป็นกระจก 2 ชั้นที่ตรงกลางเนี่ยจะมีแผ่นฟิล์มทั้งหมด 3 แผ่นนะครับและด้านบนของกระจกชั้นนอกจะทำการเคลือบ Silver Coating ทั้งหมดอีก 3 ชั้น ฉะนั้นกันแสงกัน UV ไม่มีความร้อนแน่นอนครับ และพวงมาลัยหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่คุ้นตาแน่นอน เพราะว่าปกติ BMW เราพวงมาลัยจะเป็นแบบกลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมที่ออกแบบมาเพื่อให้การมองจอนั้นสะดวกมาก เพราะว่าจอเรามีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับพวงมาลัยหกเหลี่ยมแบบนี้ 2 ก้านแบบนี้หรือ two spoke เนี่ยเราจะเห็นได้เป็น จาก BMW i3 นะครับ ซึ่งนี่เป็นอย่างที่บอกนี่คือหนึ่งใน Legacy ของ BMW i เลยเหมือนกัน และความ Shy tech อีกหนึ่งอย่างคือ ถ้าเรามองด้วยตานะครับ เราจะเห็นเซ็นเซอร์ที่ซ่อนอยู่ในจอผู้ขับขี่เยอะมากๆนะครับ เราจะไม่มีจอที่ยื่นออกมาอีกแล้วนะครับ เพราะนี่คือเทคโนโลยี Shy tech ที่เราจะซ่อนไว้จนกว่าเราจะมองหามันจริง ๆ และ Head Up Display นะครับผมเขาจะเป็นการยิงจอขึ้นไปที่กระจกเราจะไม่มีกล่องตรงกลาง หรือว่าเป็นแผ่นกระจกที่สะท้อนเวลาเราขับรถอีกต่อไปนะครับเขาจะยิงขึ้นมาจากแผงด้านหน้าคอนโซลให้เลย และในรถคันนี้นะครับเราจะมีกล้องที่ซ่อนอยู่ภายในรถนะครับกล้องตัวนี้นะครับสามารถถ่ายภาพได้เพียงการสั่งด้วยเสียง หรือแม้กระทั่งมี Smile Recognition นะครับเพียงแค่เรายิ้มรถก็ถ่ายรูปให้แล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำมากๆ และนี่คือข้อมูลเพียงเบื้องต้นเท่านั้นกับ BMW iX คันนี้นะครับผม ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อ BMW Millennium Auto จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับ เพื่อติดต่อและเซลล์และข้อเสนอที่ดีที่สุดของ BMW iX ได้เลยสำหรับวันนี้ผมหยาง BMW Product Genius ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ